เปิดแบบ ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไป มาครับ กินกุ้ง เผากัน นี่ครับ กุ้ง แมงวัน แมงวันได้กินไข่กุ้ง อันนี้คือไปซื้อกุ้งนะครับ มาแล้วก็ให้เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เขาเผาให้เลย เพราะว่าเออไม่ได้กิน ไม่ค่อยได้กินเมนูกุ้งเผาแบบนานมากอู้อันนี้นะ อันนี้ก็กินได้นะ เก็บไว้ก่อน ทุกคน อันนี้ล้างมือแล้วนะ เดี๋ยวจะว่า เอ้า เออ ก็ล้างแล้วไง จิ้ม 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 จิ้มแบบนี้ อื้อหือ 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 ลืม ลืมโรยไข่ แมงดา แกะก่อน นานๆครับ นานๆกินทีจริงๆ แบบนึกเนาะ สมมติว่าเราซื้อกุ้งเนาะ ไม่รู้ทุกคนเป็นไหมแบบบางครั้ง โอ้ บางครั้งแบบ เฮ้ย กินกุ้งเผาอย่างเงี้ย กินกุ้งเผามันโลแบบ โล เอาพูดตรงๆคือโลสามร้อยอัพอย่างเงี้ย โลนึงที่เราไปกินหมูกระทะ แบบ สามร้อยอ่ะ ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้สองชุดน่ะ มันก็จะแบบ เออ กินหมูกระทะง่ายกว่าอะไรแบบนี้เนาะ ถูกไหมล่ะทุกคน นี่กุ้งนะครับ อืม นี่กุ้ง เราจะ ตักไข่ มาด้วย แล้วก็กุ้งแบบนี้ นี่ ไข่แมงดากับ กับกุ้ง อือหือ อือหือ แซลมอน อื้อหือ สุดยอด เป็นเมนูที่แบบ เหมือนที่เก่งบอกคือ นานๆจะกิน เพราะว่ากินหมูกระทะกินแจ่วฮ้อนง่ายกว่า <laughs> คือในด้วยความที่ราคาแบบ กุ้งได้โลนึงสี่ร้อยเงี้ยแต่สี่ร้อยเราไปกิน หมูกระทะได้แบบหลายชุดกับแจ่วฮ้อนได้หลายชุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำยังไงมันถึงจะชุบ ชุบไข่ได้ อ่ะ ชุบ ชุบน้ำก่อน อื้อหือ ทุกคน ชุบน้ำก่อนแล้วก็ชุบไข่แมงดา ติดไหม ติดหน่อยนึง อื้อหือ อื้อหือ เบื่อแมงวันอย่างเดียว หัวกุ้ง เก็บไว้กินได้ครับ กินตัวก่อน อื้อหือ อื้อหือ ไข่แมงดามันมาก อื้อหือ เขาบอกมันที่หัวกุ้งจะอร่อยมาก เดี๋ยวทุกคนดู ดูหัวกุ้ง อื้อหือ เอาดูในนี้อีก ยังเหลืออีกนะ อื้อหือ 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 อร่อย เราต้องขูดออกให้หมดครับ ของมันแพง รู้ลายสุดของเราละ อื้อหือ มันที่หัวกุ้ง ได้แมงวันไปด้วยครับกินไปด้วย แซลมอนใช้มือแล้วกัน อืม อืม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  อืม อืม แซลมอนกับไข่แมงดาครับ แซลมอนกับไข่แมงดา อืม เข้ากันสุดๆ อันนี้หัวยังไม่กินเดี๋ยวนะแยกไว้ก่อนอันนี้หัวยังไม่กิน อืมกินได้ หัวมันกินได้ ทุกคน หลายคนถามว่า แม่หอยไม่อยู่เหงาไหม ก็ต้องเหงาเป็นธรรมดาครับเพราะว่า คนมันเคยเจอกันทุกวันเนาะ แต่ว่าแกก็ไปทำงานไงเดี๋ยวแกก็กลับมาละ พรุ่งนี้ก็เดือนกันยาละ อีกแค่เดือนเดียวเอง นี่ แกะ อือ อือหือมันกุ้ง อืม มันกุ้งกระเด็นออกมา เปิดแบบ ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดอะ ตำเผ็ด เบื่อแมงวัน กินอาหารทะเลอืมขั้นเขียวเด้อ บินเข้าปากซะ อือหือ อือหือ อืมแมงวัน แซลมอนตก อือหือ หัวไชเท้าแครอทตบ อือหืออะไรจะขนาดนั้น <laughs> อะไรจะขนาดนั้น